มุมมองของอาจารย์อาจารย์ก็ยังมองว่า Bitcoin ก็ยังไปต่อได้ในระยะยาวใช่ไหมคะอาจารย์
ในระยะยาวผมมองว่าไปต่อได้อีกนานอีกนานนะฮะอันนี้คือสาเหตุที่ทำไมผมใช้ Bitcoin เป็นเงินเก็บออม เวลาเราเก็บออมเนี่ยเราไม่ได้นึกถึงผลกำไรที่จะเกิดขึ้นวันนี้พรุ่งนี้หรือว่าเดือนนี้ปีนี้อะไรอย่างนี้ด้วยซ้ำนะเราก็จะมองในช่วงระยะเวลา5ปี10ปีหรือถ้าจะดีกว่านั้นคือเรามองช่วงระยะเวลาตลอดชีวิต นะครับ สำหรับผม Bitcoin มันมีพื้นฐานง่ายๆจากการที่ว่ามันถูกสร้างขึ้นมาเพื่ออะไรถ้าเราพิจารณาตรงนั้นเนี่ยเราก็จะรู้ว่าตราบใดที่สิ่งที่ Bitcoin ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาคือต้องการแก้ปัญหาเรื่องเกี่ยวกับเงิน fiat ต้องการแก้ปัญหาเกี่ยวกับเงินของรัฐที่ผู้ใช้งานไม่สามารถควบคุมหรือว่ายับยั้งการเปลี่ยนแปลงนโยบายทางการเงินได้ไม่สามารถยับยั้งการผลิตเพิ่มได้เนี่ย พูดง่ายๆคือตราบใดก็ตามที่เงินของรัฐและรัฐยังทำลายค่าเงินของตัวเองอยู่ไปตลอดเรื่อยๆเนี่ยและ Bitcoin ยังคงรักษาความไร้ศูนย์กลางของมันได้ผมก็มองว่า มันก็ยังมีอนาคตแล้วมันก็จะยิ่งเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆครับผม
ค่ะระยะยาวเลยใช่ไหมคะหลายสิบปีเลยใช่ไหมคะอาจารย์
จริงๆผมชอบพูดเหมือนเป็นมุกง่ายๆนะว่าถ้าเราเทียบกับหลายคนจะคุ้นเคยกับพวกเหรียญ ICO เหรียญอะไรเงี้ยในยุค 2017 นะฮะ
ค่ะ
บิตคอยน์เนี่ยถ้าเรานับแบบนั้นก็คือว่าช่วงการแจกจ่ายเหรียญครั้งแรกของ Bitcoin เนี่ยจะจบลงเมื่อไหร่เนี่ยเรียกว่าเฟสแรกของ Bitcoin แล้วกันก็คือจบในประมาณปีคศ 2140 130 ปีหลังจากที่สร้างนะฮะเราจะจบเฟสที่ 1 ของ Bitcoin <laughs> นั่นคือ Bitcoin มันออกแบบมาเพื่อเป็นเกมยาวอยู่แล้วนะครับมันไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อการเก็งกำไรระยะสั้นแน่นอนว่าความผันผวนในระยะสั้นของมันจากการที่มันเป็นเงินชนิดใหม่ที่เกิดขึ้นและมี
อืม
volume อาจจะยังน้อยนะฮะ market cap ที่ค่อนข้างเล็กในช่วงแรกเนี่ยทำให้มันมีการเคลื่อนไหวที่แบบเปลี่ยนแปลงทีละหลายร้อยหลายพันเท่า สิ่งเหล่านี้ผมมองว่าในอนาคตมันก็จะค่อยๆเชื่องลงแต่ว่าถามว่าเติบโตไหมมั่นคงไหมก็คือตราบใดที่มันไม่สูญเสียตัวตนซึ่งมันยากมากที่จะสูญเสียเนี่ย มันยังมีที่ให้เจริญเติบโตไปเรื่อยในฐานะของการมาเป็นการที่จะกลายมาเป็นเรียกว่าเป็น unit ทางการเงินกลางของโลกในอนาคตได้นะครับ
ค่ะด้วยจุดเด่นที่ไร้ศูนย์กลางนะคะและอย่างที่อาจารย์บอกค่ะว่าอาจารย์ก็เก็บออมบิตคอยน์เป็นระยะยาวอาจารย์คะมีเหรียญตัวอื่นอีกไหมที่สามารถเก็บออมได้ในระยะยาวเช่นกันค่ะ
อือฮึ ถ้าพูดถึงระยะยาวจริงๆเลยนะฮะก็ส่วนตัวผมยังมองว่าไม่มี นะครับ
อืม
คือถ้าระยะยาวจริงๆจริงๆจริงๆเลยเนี่ยนะแล้วเราก็มองว่าในลักษณะของการเป็นสินทรัพย์ที่เป็น sound money ด้วยนะฮะ คือมันมีเหรียญบางเหรียญแหละที่มันอาจจะมี community ที่ใหญ่นะฮะมี backing ที่เยอะแล้วก็มี active development มีอะไรต่ออะไรอย่างเช่น Ethereum เงี้ยแต่ว่าด้วยความที่เขาไม่ได้ออกแบบมาเพื่อเป็นคล้ายๆเป็นระบบการเงินของโลก เพราะฉะนั้นเนี่ยบางสิ่งบางอย่างก็จะมีสิ่งที่ด้อยกว่านะฮะเรื่องของ centralization เรื่องอะไรต่ออะไรพวกนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเราพิจารณาตามนี้เนี่ยจริงๆคือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ทำให้ Bitcoin อยู่รอดได้คือว่ามันไม่สามารถถูกทำลายได้
อืม
มันไม่สามารถถูกเปลี่ยนแปลงได้แล้วมันไม่สามารถถูกยึดได้ สิ่งที่ทำให้มันมีความแข็งแกร่งตรงนี้เนี่ยเกิดขึ้นจากการที่มันไม่มีศูนย์กลางอย่างแท้จริงนะครับ ผู้พัฒนามีหลายทีมพัฒนาแยกกันได้ไม่เป็นไรนะสามารถอยู่ร่วมกันได้ node แต่ละ node มีเป็นหมื่นๆ node ทั่วโลกไม่รู้จักกันนะครับ ทำงานกันโดยอิสระ ทุกคนสามารถเลือกได้ว่าจะรัน Bitcoin เวอร์ชันไหนตามที่ตัวเองเลือกเอง เพราะฉะนั้นถ้ามีการเปลี่ยนแปลงกฎระเบียบใน Bitcoin ในรูปแบบที่ node ไม่ต้องการ node ก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกที่จะไม่เปลี่ยนแปลงตาม ผู้ใช้งานมีสิทธิ์ที่จะเลือกว่าเขาจะ
อืม
subscribe การใช้งานจาก node ไหน เลือก wallet ไหน เลือกผู้ให้บริการผู้ไหน ที่รักษากฎของ Bitcoin ตามที่เขาต้องการมากที่สุด Miner นะฮะก็จะมีสิทธิ์ในการที่จะเลือกว่าจะสร้างบล็อกในระบบมาตรฐานไหน สิ่งเหล่านี้เนี่ยทำให้มันไม่มีศูนย์กลางที่สามารถถูกโจมตีได้ คราวนี้ที่ต้องพูดตรงนี้เพราะว่าถ้าเราพิจารณาเหรียญอื่นเนี่ยมันไม่เป็นอย่างนั้น นะครับ และมันต้องบอกว่ามันไม่มีทางเป็นอย่างนั้นได้ด้วย เพราะว่าการที่จะสร้างเหรียญที่ไม่มีศูนย์กลางแบบนี้เราต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าในยุคแรกของมันในสมัยแรกของมันเนี่ยมันจะอ่อนแอมาก มันจะง่ายต่อการโจมตีมาก Bitcoin ในปีแรกๆ ถ้าโดนกระแสการโจมตีจากรัฐแบบในปัจจุบันตอนนี้ตายไปนานแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันยากแล้วแทบจะเป็นไปไม่ได้ที่จะมีเหรียญอื่นที่เกิดขึ้นและมี factor ทางด้าน decentralization แบบ Bitcoin ก็เลยต้องบอกว่าสำหรับการที่จะมีชีวิตยืนยาวไม่สามารถถูกแทรกแซงได้ สามารถที่จะเรียกว่ารอดพ้นจากการครอบงำของรัฐได้เนี่ยผมยังมองไม่เห็นโปรเจกต์อื่นที่จะเข้ามาช่วยตรงนี้ แต่โปรเจกต์อื่นก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับบริษัทสตาร์ทอัพเหมือนกับโปรเจกต์ลงทุนที่เขาก็จะมีวัตถุประสงค์ของเขาว่าเขาต้องการทำอะไร
ค่ะ
แล้วก็อาจจะมองในระยะ 2 ปี 5 ปีอะไรแบบนี้ก็มีโปรเจกต์ที่อื่นๆที่อาจจะเป็นไปได้ที่จะลงทุนนะครับ